สวัสดีค่ะ คืนนี้นะคะก็เป็นคืนที่2นะคะ ที่เราพักกันที่ลำตะเพินนะคะ ขับรถออกมาจากที่เดิมไม่ไกลนะคะ ก็จะมาถึงที่ A Ar Airy Camp นะคะ ในคลิปนะคะเราก็ได้ถ่ายช่องทางเส้นทางนะคะ ในการเดินทางมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ยังไงเพื่อนๆเชิญติดตามรับชมได้เลยค่ะ สำหรับริมสองข้างทางนะคะ วิวสวยมากนะคะ ทางเราอดไม่ได้ที่จะเก็บภาพมาให้ดูเลยค่ะ ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายถ่ายรูปก็ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ถึงแล้วค่ะ A Ar Airy Camp อ่างเก็บน้ำลำตะเพินนะคะ ก็เลี้ยวขวาเข้าไปได้เลยค่ะ ก็ลานกางเต็นท์เขาก็ค่อนข้างกว้างนะคะ เราเลือกกันที่ฝั่งซ้ายมือ ที่จะเข้าไปเลยค่ะ ตรงบริเวณที่เห็นนี่จะเป็นลานจอดรถนะคะ แล้วก็จะมี ด้านในอีก ด้านในเนี่ยจะเป็นร่มไม้หน่อยนะคะ ส่วนด้านนอกเนี่ยวิวจะสวยกว่านะ ถ้าสำหรับเรา แต่ว่าไม่มีร่มไม้เลย แต่เราก็เลือกแล้วค่ะว่าจะ เอาจุดนี้เนาะ เดี๋ยวลงของกันก่อนนะคะ ค่ะตรงจุดที่เราเลือกนะคะ ก็จะอยู่ใกล้กับห้องน้ำนะคะ แล้วก็สามารถจอดรถแล้วก็ ลงของจากตรงนี้ได้เลย ก็ขนของในระยะที่ไม่ไกลมากนะคะ ทางร้านมีรถเข็นให้ ตอนที่เรามาถึงนะคะ ก็คือแดดแรงมาก แรงแบบสุดชีวิต เลยไม่ได้ทำการถ่ายอะไรเลยนะคะ ก็ ตัดภาพมาคือตอนนี้ก็คือเย็นแล้ว นะคะ ตอนนี้คือตอนเย็นแล้วประมาณสัก4โมงเย็น แดดก็ยังแรงอยู่นะคะ ก็เข้ามาปูที่นอน เตรียมที่นอนภายในเต็นท์นะคะ แล้วก็พี่ก็ไปจัดของในทาร์ปเนาะ ส่วนช่วงกลางวันเนี่ย โชคดีที่เราได้ร่มไม้บริเวณหน้าห้องน้ำ ก็ปูเสื่อนอนรอเวลาเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ ออกไปที่ไหนนะคะ ก็ประมาณ4โมงเย็นแดดก็ ยังแรงอยู่แหละ แต่ว่าก็ยังพอแบบ เตรียมของเตรียมอะไรได้ อันนี้คือร่มไม้ที่เรานั่งพักอยู่ตามรูปเนาะ ถามว่าสวยไหมนะคะ บอกเลยว่าที่นี่วิวสวยวิวดีมาก อันนี้เก็บรูปมาฝากนะคะ ถ้าเพื่อนๆถ่ายรูปก็จะได้มุมประมาณนี้เลยนะคะ ก็กลางคืนเนี่ยหนาวค่ะ <laughs> กลางคืนนี่คืออากาศหนาวเลยนะคะ ก็ประมาณสัก ทุ่มหนึ่งนี่ก็เริ่มแบบหนาวแล้วอะค่ะ โอเค คราวนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าช่วงเย็นเราก็ ทำกับข้าวกันเนาะ เป็นสเต็กเนื้อนะคะ แล้วก็มีต้มมาม่ากินกันนะคะ
แกะหมด โอเค
เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศตอนกลางคืนกันนะคะ แสงที่นี่สวยแบบสวยมากเลยอะเป็นแสงสีม่วงเหมือนในภาพเลยนะคะ แล้วก็อากาศดีเย็นสบายค่ะ ไปถึงหนาวเลยด้วยซ้ำเนาะ อันนี้คือเต็นท์ของเรานะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดูนะคะ ระยะทางนะ อันนี้ก็คือระยะทางที่เราจะเดินไปห้องน้ำเนาะ ก็ไม่ไกลนะคะ รถสีขาวคือรถเราที่เราโหลดของลงนะคะ แล้วก็เลยไปนิดเดียวก็คือห้องน้ำแล้วนะคะ ค่อนข้างใกล้แล้วก็สะดวกค่ะ ภาพบรรยากาศตอนเช้านะคะ พระอาทิตย์เนี่ยจะขึ้นทางด้านหน้าเต็นท์เรานะคะ แต่จะหลบตรงสันเขาพอดี สักประมาณสัก9โมงอะค่ะ 9โมงก็จะพ้นสันเขาขึ้นมา แล้วก็จะเริ่มร้อนประมาณสัก10โมงนะคะ พอ10โมงนี่คืออากาศก็จะกลายเป็นอากาศร้อนเลย วิวรอบๆนะคะ นี่ก็จะมีลานหินเนาะ ลานหินฝั่งที่ติดกับน้ำด้วยนะคะ แต่ของเราที่เลือกเนี่ยเขาเรียกว่าลานหม่อนนะคะ เป็นลานหญ้าค่ะ เดี๋ยวเอาภาพรวมๆนะคะของบริเวณจุดกางเต็นท์ที่เราเลือกนะคะ ก็คือทางด้านฝั่งของลานหม่อนนะคะ เราไม่ได้ถ่ายฝั่งนู้นนะคะ เพราะว่าฝั่งนู้นอาจจะเป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ แต่ฝั่งนู้นถ้าต้องการร่ม ให้เลือกฝั่งนู้นจะดีกว่า เพราะร่มทั้งวันมีร่มไม้ร่มรื่นกว่าฝั่งด้านเราเนาะ ตอนที่เราไป มันเป็นช่วงประมาณใกล้ๆกับ ปีใหม่คนก็ค่อนข้างเยอะนะคะ วันที่ 30 ธันวาเนาะ วันนั้นที่ไปเนี่ยรู้สึกจะประมาณ 200 คน ห้องน้ำเนี่ยมีอยู่ผู้ชาย 4 ผู้หญิง 4 นะคะ ก็มันค่อนข้างโหลดอะค่ะ ไม่ค่อยพอเท่าไหร่ แล้วก็ พนักงานอาจจะดูแลไม่ค่อยทั่วถึงเนาะ เรื่องห้องน้ำ ค่ะ ก็พอเราทานอาหารเช้ากันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ แดดออกแดดร้อนพอดีเลยเก็บของนะคะ รอเต็นท์แห้งแล้วก็เก็บของกลับบ้านกันนะคะ ก็ขอบคุณที่ทุกคนนะคะ รับชมแล้วก็ติดตามพวกเราทั้งสองคนนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ รอบหน้านะคะ เราจะไปกางเต็นท์กันที่ไหน หรือจะไปเที่ยวกันที่ไหน ฝากเพื่อนๆทุกคนติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ